แล้วบิวคาดหวังไหมคะว่าตัวเองจะได้สามเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้ครั้งแรกของตัวเอง
ก็ไม่ได้คาดหวังครับแค่แค่คาดหวังว่าให้ตัวเองติดเหรียญได้ทุกเหรียญก็พอใจมากแล้วครับ
รู้สึกปลดปล่อยโล่งใจไหมคะ แข่งเสร็จแล้ววันนี้
ก็โล่งใจมากๆครับ เพราะว่ามันทำภารกิจเสร็จหมดหมดแล้วครับ ก็โล่งใจมากๆครับ
ค่ะ และสำหรับน้องต้าล่ะคะ น้องใหม่ซีเกมเหมือนกันนะคะ ลงครั้งแรกคว้าสองเหรียญทองให้กับตัวเองนะคะ คิดว่าตัวเองเข้าที่สองไหมคะเมื่อกี้
ยังไม่มั่นใจครับที่แรกไม่มั่นใจครับว่าตัวเองจะได้เข้าอันดับสองก็เลยไม่กล้าออกกล้องไม่กล้าไปหาเพื่อนๆเลยครับแต่พอรู้พอเวลาขึ้นแล้วตัวเองรายชื่ออันดับที่สองก็ดีใจมากครับ ที่ทำได้ครับ
ค่ะ และทั้งสองคนก็เป็นรูมเมทด้วยกันนะคะ มาอยู่ที่ประเทศเวียดนามก็นอนด้วยกันนะคะ ก็ค่อนข้างจะสนิทกันพอสมควร ไม่ได้เป็นคู่แข่งกันเนาะเรา ใครเข้าก็ได้ใช่ไหมคะขอให้เป็นทัพนักกรีฑาไทยขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับผม
บิวมีไอดอลในวงการวิ่งไหมครับ
ครับ ถ้าในไทยก็เป็นพี่พันธ์ศรีพลแพงครับ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศก็ยูเซนโบลต์ครับ เป็นไอดอลเลยใช่ครับ
ยูเซนโบลต์ แล้วน้องครับ
เอ่อถ้าในประเทศไทยก็เป็นพี่เฉาก๊วยครับชยุทธคงประสิทธิ์ถ้าต่างประเทศก็คริสเตียนโคแมนครับ
ขอสุดท้ายเลยครับ ประทับใจที่อะไรที่สุดกับซีเกมครั้งนี้ครับ
ก็แต่อะไรที่สุดก็
เราก็อยู่กับนักกรีฑากระโดดสูงชายนะคะ ซึ่งทำเหรียญเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะคะ เพิ่มเหรียญทองให้กับทัพนักกรีฑาไทยอีกหนึ่งเหรียญนะคะ กอบศิษฏ์ สิทธิชัยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับเหรียญทองเหรียญนี้
รู้สึกดีใจมากเลยครับ มาก ๆ เลยครับ ไม่คิดว่าจะได้เลย
กดดันไหมคะ
กดดันเมื่อคืนนอนไม่หลับอะครับ
นักกีฬามาเลเซียเป็นคู่แข่งของเราใช่ไหมคะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ครับ เหมือนเขาไม่มี feel อะครับ ในการโดด
แล้วเราก็โชคดีด้วยนะคะ เรา
ใช่ครับ
เรากระโดดผ่าน
ใช่ครับ
คนแรกทำให้มาเลเซียกดดันด้วย
ครั้งแรกเลยครับ
คาดหวังไหมคะเหรียญทองในครั้งนี้
คาดอยู่ลึกๆครับ
แอบหวังอยู่ลึกๆใช่ไหมคะ
ใช่ลึกๆเลยครับ
สถิติในวันนี้ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็น พีบีของเรานะคะ
สองเมตรยี่สิบเอ็ดครับ ครับ
ขอแสดงความดีใจกับทีมกระโดดสูงด้วยนะคะอยากฝากอะไรถึงกองเชียร์ไหมคะ
ครับ ครับ โอ้ พูดไม่ออกเลยครับ เยอะแยะเลย
น้องน้องดอกมีอะไรจะบอกแฟนแฟนกีฬาชาวไทยบ้าง
บอกว่าถ้าเหรียญทองก็จะแต่งงานกับผมครับ
<laughs> อยู่อยู่ไหนอยู่จังหวัดไหนนะคะ
อยู่พัทลุงครับ
พัทลุงฝากอะไรถึงกองเชียร์มั่ง
ขอบคุณทุกคนเลยครับที่อยู่ที่บ้านวันนี้ก็มีจอบเบอร์ที่บ้านครับเลดหน้าวันเลดต่างบ้านแน่ๆครับต่างหมู่บ้าน
เจ้าเจ้าสาวแอบเชียร์อยู่ไหมนี่เจ้าสาวแอบเชียร์อยู่ไหม
แอบเที่ยวอยู่ครับ
อย่าบอกนะว่าสินสอดเท่าไรเดี๋ยวเขารู้ว่าได้เหรียญทองเท่าไรดีใจด้วยนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะบิวเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ไทยแลนด์ไทยแลนด์